โลโลโลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเลนน่ะจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับซีรีส์กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนั่นเอง จะบอกว่าเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะเรนเคยอัปเดตไปแล้วนะครับเมื่อช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็เลยอาจจะมาแบบสั้นๆนะครับซึ่งขอออกตัวก่อนนะว่าอาจจะสั้นมากนะครับเดี๋ยวจะมีคนแซวว่าแบบเฮ้ยมันสั้นขนาดนี้แบบได้หรอก็คือสั้นจริงๆทุกคนก็จะมาอัปเดตให้แบบได้ทราบกันถึงความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับก็คือ You're My Sky จุดหมายคือท้องฟ้านั่นเองเรื่องนี้นะครับก็ล่าสุดเนาะจะมีการปล่อยตัว pilot ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันแล้วแหละก็คือวันที่สี่เมษายนนี้นะครับก็จะมีงานเปิดตัวด้วยแบบให้ทุกคนไปเจอแบบน้องๆนักแสดงได้นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยก็จัดที่ เอ็มควอเทียร์ เนาะได้นะจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจเนาะซึ่งในงานนี้นะครับเรนก็ได้แบบรับเชิญไปด้วยก็สามารถแบบไปเจอกันได้นั่นเองจากการที่เรนได้ข้อมูลมานะครับตัวของซีรีส์อ่ะจะมีการปรับเนื้อหาจากเวอร์ชันนิยายอ่ะเยอะพอสมควรเหมือนกันแบบบางบทบาทหรือบางตัวละครอ่ะไม่มีก็คือแบบจะ add เข้ามาอย่างตัวของพีทเองอ่ะเออก็คือแบบเพิ่มเข้ามาทำให้เรื่องอ่ะมันมีสีสันมากขึ้นแบบสนุกมากขึ้นแต่ว่าตัวละครหลักๆแล้วอะครับก็ยังเหมือนเดิมแบบเส้นเรื่องก็ยังเหมือนเดิมก็ยังแบบคง character แบบของตัวละครอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยน่าสนใจมากๆซึ่งเวอร์ชันแบบเรื่องย่อแบบอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเรนจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง พอกีฬามักจะมาพร้อมกับการแข่งขันคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจึงเป็นเหมือนศูนย์กลางของการแข่งขันคณะที่เหล่านักกีฬาต่างตบเท้าก้าวเข้ามาด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยมที่จะได้ไปสู่จุดสูงสุดของการเป็นนักกีฬา น่าเศร้าที่แท่นรับรางวัลมีที่ยืนจำกัดเมื่อเข้ามาแล้วการแข่งขันนั้นจึงดุเดือดขึ้นเป็นเท่าทวีแต่ใครจะรู้ว่าในมุมหนึ่งของสมรภูมิแห่งนี้ยังมีความสัมพันธ์ของเด็กหนุ่มเจ็ดคนที่กำลังผลิบานและเติบโตพวกเขาต้องจับมือกันสุดแรงด้วยหวังว่าจะไปสู่เส้นชัยโดยไม่มีใครตกหล่นระหว่างทาง ทอนนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติรุ่นเยาวชนเข้าคณะนี้มาด้วยคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับทัพฟ้ารุ่นพี่ปีสี่ที่เคยเป็นด่างคู่หูนักบาสของเขาในค่ายเยาวชนทีมชาติผู้ซึ่งต่อให้เวลาผ่านไปก็ไม่มีใครสามารถมาแทนที่ได้แต่ความฝันที่จะได้กลับมาเล่นด้วยกันนั้นกลับถูกทำลายลง เมื่อทัพฟ้าบอกทอนว่าตนวางมือจากบาสเกตบอลแล้วทอนจะจัดการอย่างไร เมื่อคู่หูด้านกีฬาของตนจะหายไปตลอดกาล เส้นทางการศึกษาที่ถูกวางแผนไว้อย่างดีของอ้ายนักศึกษาปีสี่ว่าที่บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองกลับถูกป่วนจนวุ่นวายเมื่อต้องมาจับคู่ทำงานตลอดทั้งเทอมกับแสนนักฟุตบอลปีหนึ่งเพื่อที่จะได้ทุนเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นอ้ายต้องยอมทำทุกอย่างให้ได้เกรด เอ ภารกิจเข็นนักกีฬาให้มาเข้าเรียนจึงเกิดขึ้น แต่เรื่องราวชักจะออกนอกแผนการไปกันใหญ่เมื่ออ้ายเกิดตกหลุมรักรุ่นน้องปีนเกลียวคนนี้เข้าเพื่อให้ชีวิตกลับสู่แผนการอันสมบูรณ์แบบดังเดิมอ้ายจะยอมตัดความรู้สึกแปลกปลอมในหัวใจออกไปหรือจะยอมร่างแผนชีวิตเส้นทางใหม่แบบที่มีแสนเดินไปข้างๆกัน วิ่งผลัดเป็นหนึ่งในประเภทกีฬาที่อาศัยความเข้ากันของสมาชิกในทีมสูงมากแต่สมาชิกคนหนึ่งกลับเกิดอุบัติเหตุขาหักเพียงไม่กี่เดือนก่อนแข่งร้อนไปถึงพีทหัวหน้าทีมวิ่งผลัดที่ต้องไปขอร้องให้วีนักวิ่งปีสองมาแทนสมาชิกเก่าวีผู้กลายมาเป็นนักวิ่งไม้สี่คนใหม่ต้องเร่งฝึกซ้อมเพื่อให้เข้ากับทีมอย่างเร็วที่สุดโดยเฉพาะกับโดมนักวิ่งไม้สามการใช้เวลาอยู่ร่วมกันเพื่อฝึกซ้อมเป็นพิเศษทำให้ความเข้ากันของโดมกับวีไปไกลเกินพี่น้อง เรื่องราวน่าปวดใจคงไม่เกิดหากพี่สาวแท้ๆของวีไม่ได้เป็นคนรักข้างกายโดมทั้งคู่ต้องคอยระวังใจไม่ให้ไฟอยู่ใกล้เชื้อแต่ยิ่งห่างกันไปความเข้ากันด้านกีฬาก็ยิ่งแย่ลงหรือพวกเขาต้องยอมให้เสียงหัวใจเป็นใหญ่เพื่อที่จะได้ชัยชนะในเกมยิ่งเข้าใกล้ฝันมือที่จับกันไว้ก็ยิ่งคลายลงในขณะที่พยายามรักษาคนสำคัญในชีวิตเอาไว้ความฝันก็ราวจะปลิวไปทุกนาทีหรือว่าแท้จริงแล้วความรักต่างหากที่เป็นอุปสรรคสำคัญบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬา จริงๆแล้วว่าเรื่องเนี้ยได้วัน on air เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับแต่ว่าเลยนะยังไม่สามารถพูดได้นะครับทีมงานบอกว่าเฮ้ยอุบไว้ก่อนอย่าเพิ่งบอกแต่ว่าแอบกระซิบนิดนึงแล้วกันทุกคนจะ on air ประมาณปลายปีนี้นะครับไม่ลงรายละเอียดนะว่าเดือนไหนแต่ว่าก็ไม่ปลายขนาดนั้นแต่ว่าเออภายในปีนี้แหละซึ่งเรื่องนี้นะครับจะเปิดกล้องเนี่ยในเดือนเมษายนนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่เลยนะเฮ้ยสามารถพูดแล้วก็แชร์ได้นะเดี๋ยวเลยนะจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ทราบกันนั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย